ศค่ะ วันนี้จะมาสอนเกล้าผมด้วยตนเองนะคะ แบบก็น่าจะไม่ยากนะคะ คิดว่าน่าจะเกล้ากันได้นะคะ เริ่มต้นโดยการแบ่งผมเป็น3ช่อค่ะ ขวา ซ้าย กลางนะคะ เราก็จะมาแกะผมด้านซ้ายกับด้านขวาให้รวมกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องแบ่งผมให้ได้ก่อนนะคะ ตามที่เราต้องการ แบ่งซ้ายและแบ่งขวา หลังจากนั้นเราก็รวบผมมาชนกัน แบบนี้นะคะ ยังไม่แกะช่อกลางออกนะคะ ไม่ต้องยกขึ้นสูงมากนะคะ รัดด้วยยางเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้แยกผมออกเป็นกลางแบบนี้นะคะ แล้ว กลับตลบไปด้านล่างนะคะ โดยเอามือเกี่ยวค่ะ เกี่ยวแบบนี้ แล้วก็ควักลงไปข้างล่างเลยค่ะ ควักแบบนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยด้วยค่ะ ถ้าเขายังไม่เรียบร้อยใหม่อีกรอบได้นะคะ ที่ไม่เอาแบบเสียบมาให้ใช้เพราะว่าบางคนไม่มีแบบเสียบนะคะ เราก็ จะใช้มือเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้กิ๊บติดนะคะ สองตัวเลยค่ะ ติดข้างขวาและก็ติดข้างซ้าย พอได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะมีส่วนล่างกับส่วนที่เราพันทบมา อันนี้คือส่วนล่างนะคะ อันนี้ส่วนที่เราพันทบมาแล้วเราก็ตึงด้วยกิ๊บไว้แล้วนะคะ สองตัวซ้ายขวา เราก็ ยีผมเลยค่ะ ยีให้เหลือความยาว น้อยที่สุดนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราจึงปล่อย ผมที่ เรามัดไว้นะคะ ออกมาค่ะ ต่อจากนั้นก็ทำการ หวีรวบขึ้นค่ะ แล้วกดผมให้ลงตาม นะคะตามเสร็จแล้วนะคะ จับผมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ผมที่เหลือ เราเอาไปรัดไว้นะคะ โดยการรัดกิ๊บก่อนค่ะ กะว่าพอดีไหมคะ คลำๆเอานะคะเพราะว่าเราทำด้วยตนเองนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้กิ๊บเสียบไปเลยค่ะ เสียบไปเลยนะคะเสียบแบบมองไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะ จับคลำดูว่าเรียบร้อย ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ไม่ยากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาคลี่ตรงนี้ออกแบบนี้ค่ะ แล้วติดด้วยกิ๊บค่ะ กิ๊บเราก็จะหาจากที่เรามีนั่นแหละค่ะ ติดเลยนะคะ อันนี้คนสอนมองไม่เห็นข้างหลังนะคะคลำมานะคะแล้วจากนั้นเราก็ดึงดึงนะคะ แล้วก็ยียี นะคะ สวยมากสวยน้อยนะคะอยู่ที่ความชำนาญ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็สวยเองนะคะ โอเคไหมคะ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะ ซ้ายค่ะ ขวาค่ะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ